สำหรับพวกเด็กหัวโปกทั้งหลายที่กลับใจแล้วรี Windows แต่ประวัติยังมีอยู่นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลบนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง โปรแกรมที่เขาใช้เช็คหลักๆนะครับ ก็คือ Last Active View แล้วก็ โอ เอส นะครับ ผมจะย้ำว่าสำหรับ โอ เอส มันจะเช็คได้ยัน Windows เก่าเลยนะครับ ถ้าเราล้าง Windows ไม่ดีหรือว่าเราลืมลบอะไรต่างๆไปนะ ตัวโปรแกรมนี้ก็สามารถลบได้หมดเลยนะครับ ทั้ง reg โอ เอส หรือว่า Last Active View แล้วก็ต่างๆนะครับสำหรับใครที่ไม่มั่นใจนะครับ ผมก็จะมีรีวิวให้ดูนะครับ อันนี้การันตีมากกว่าพันรีวิวแน่นอนสำหรับ Last Active View เราก็จะเห็นได้นะครับว่าตัวโปรแกรมที่เคยรันหรือว่ามีก่อนหน้านี้มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็หลังจาก Quick Scan เสร็จเราก็สามารถ search หาโปรเราได้เลยหรือว่าเป็นโปรแกรมต่างๆที่เราเคยใช้นะครับสำหรับตัว reg ผมก็จะแจกไปให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นโค้ดนี้เลยแล้วเราสามารถมาดูได้นะของผมก็นี่นะครับอย่างที่เราเห็นนะครับก็ emoQ โอเคครับหลังจากขึ้นอย่างนี้ก็คือลบเสร็จเรียบร้อยนะทุกโปรแกรมก็หายไปหมดเลยนะ ถึงจะเป็น Windows เก่าก็ตามนะครับ lastview เราก็จะเห็นนะครับว่าตัวโปรแกรมหายไปเรียบร้อยนะครับ สามารถดูเวลาได้เลย ต่อไปก็ตามด้วย regedit นะก็ Enter ปุ๊บถ้ามันไม่ขึ้นอย่างนี้แสดงว่าโปรแกรมหายไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ